โอเคครับผมทุกคนวันนี้ผมก็ จะมาทำคลิปเอ่อ อะไรวะเล่นลูกซองแล้วห้ามวิ่งนะทุกคน คือเป็นคลิปที่แบบแปลกมากนะผมไม่เคยเห็นใครทำนะแต่ก็เป็นช่องผมช่องแรกที่ทำนะเป็นไงตอนจริงน้องเขาขอมานานแล้วนะ แต่ผมเพิ่งได้ทำให้นะครับผม ไม่ใช่หรอกมันยากนะผมก็เลยต้องแบบเตรียมตัวเตรียมใจสักนิดนึงนะ แต่จริงๆก็ ลืมแหละครับผม <laughs> โอ้โห ทุกคนดูดี ผมรู้สึกว่าชีวิตผมเนี่ย slow life มากนะทุกคน โอ้โห คือแบบ เล่นแล้วผมง่วงนอนเลยมันมันมันไม่ตื่นเต้นเลยทุกคนเออผมต้องพยายามพากให้มันแบบเออตื่นตื่นเต้นนิดนึงนะทุกคนจะได้ไม่ง่วงนะดูดิ ดูช้าดูอึดอัดหมดเลยนะทุกคน ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผมไม่ได้เอาคิลลี่มานะเกมนี้ผมเอาเป็นมิชามานะผม ว่าผมได้ขี่รถได้นะผมเพราะว่าแค่เดินแบบนี้เนี่ยมันน่าจะไม่ทันวงอยู่แล้วนะ แค่คิลลี่อย่างเดียวก็ ทันบ้างไม่ทันบ้างแล้วนะทุกคนอันนี้เดินนี่คือ โดนวงกินตายนะผมพูดเลย <laughs> ทุกคนคนอยู่ด้านหลังผมนะผมว่าจะไปเอารถก่อนนะวิ่งอย่างนี้ไม่น่าทันเขานะผมว่า เอาแตกงงเฮ้ยคนด้านหน้ามีคน อุ้ยเขาโคตรเจ็บทุกคน เออโอ้โหทุกคน มันช้ามากเลยตอนเนี้ย <laughs> จนผมต้องพูดช้าตามเลยนะเฮ้ย เฮ้ยสกายเลอร์ โอ้ยทุกคนไอ้วอลผมเหลือลูกเดียว โอเค ถ้าผมมีอาการแบบเผลอไปกดวิ่งก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่า มันชินนะนะปกติผมก็ไม่เคยมาทำอะไรแบบนี้นะ <laughs> โอเค มาดิ อุ้ย ต่อสามสิบเจ็ดเลยนะแล้วเขา ปืนอะไรวะน่ะ เอ็ม เจ็ดเก้า ป่ะ มาดิ มาดิ อุ้ยมาแล้วทุกคนโอ้โหมาตามคำเรียกร้องนะ <laughs> โอเค ระยะนี้ต้องปืนพกนะอุ้ย มาดิเพื่อน โอเคสองก็ได้วะ มาดิ ไม่โผล่นะคน อุ้ย โอเค เรียบร้อยนะอ๋อปืน hand cannon นะทุกคน ผมก็นึกว่า เอ็ม เจ็ดเก้า ระแวงตั้งนานนะ แล้วคนนี้ไม่มี ice wall ด้วยทุกคนโอ้โห แล้วคนถ้าผมกดสุดขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นปุ่มวิ่งนะ มันจะกลายเป็นวิ่งอัตโนมัติทุกคน ถ้ามีเผลอหลุดไปบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับผม <laughs> เอาจริงผมน่าจะเจอคนหลายคนละผมดูทรงนะถ้าผมวิ่งนะทุกคน โอ้โหนี่ผมต้องค่อยๆวิ่งค่อยๆเดินไป <laughs> ดูดิ โอเคทุกคนเรามาเปิดดูคนกันดีกว่านะเปิดตำแหน่งคนที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ เปิดตำแหน่งศัตรูนะ ช้าจนสมองช้าตามเลยทุกคน <laughs> โอเคด้านบนนี่เองนะ เฮ้ยแสดงว่า ด้านบนนี้มีร้านค้าสีม่วงก็แปลว่า มีซองชาร์จนะผมอยากเล่นพอดี โอเคเราลดเอ้ยทุกคนไม่ได้อยู่ในวงโอ้โห เอาดูดิทุกคน <laughs> วิ่งไม่ทันวงนะโอ้โห โอเควิ่งไปอย่างนี้เลยนะทุกคน ผมไม่อยากใช้คำว่าวิ่งผมอยากใช้คำว่าเดินนะ โอเคดีนะน้องเขาไม่บอกว่าให้ผมนั่งแล้วก็ค่อยๆแบบขยับไปขยับไปเงี้ยตายนะทุกคนพูดเลยเนี่ยแบบเนี้ยผมว่าตายจริงๆตรงไหนวะ เฮ้ย โอ้โหเขายิงผมได้ผมไม่เห็นเขาอะ อะไรครับเนี่ย โอเคทุกคนผมหนีเขาดีกว่านะผมขอเข้าวงก่อนเขาก็หนีผมเหมือนกันนะเนี่ยโอเค นี่ทุกคนค่อยๆวิ่งไปค่อยๆเดินไปนะ เออเอ้ยไอวอลของดี ไอดอปตกทุกคนเผื่อจะมีไอวอลหรือซองชาร์จให้เรานะครับผม หรือมีทั้งสองอย่างเลยนะ <laughs> โอเค แล้วค่อยไปนะทุกคน โอ้โหเอ้ยซองชาร์จ อุ้ยทุกคนมีไอวอลด้วย โหมีกอดสี่อีก ของโคตรฟูทุกคน โอ้โห โอเค เฮ้ยเนี่ยทุกคนบางทีมันจะมีอาการแบบกดขึ้นไปบนสุดแล้วมันจะวิ่งให้อัตโนมัตินะทุกคนผมก็ต้องแบบคอยเตือนตัวเองนะว่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งนะโอเคเรามาตามล่าคนนี้กันนะ ไปไหนแล้วเพื่อน ผมไม่กล้าเข้าไปเอาไอ้วอลฟรีนะทุกคน ผมก็เขายิงหลอยผมอะ โอเค เอ้าเขาอยู่ตรงไหนวะไม่วิ่งเข้าวงเหรอทุกคน หรือเขาอยู่ด้านล่าง อาจจะด้านล่างนะผมว่า เออด้านล่างอะไรอย่างนี้ โอเคมันมีเสียงอะไรวะเนี่ยเป็นกล่องนะ โอเคตรงไหนวะ เฮ้ยหาไม่เจอเอ้ยยังไง อุ้ยเจ็บทุกคนเขาเจ็บ โอ้โห โอ้ไม่มีระเบิดทุกคนต้องโยนแฟลช เอ้ย เฮ้ย ผมว่าผมวางไอ้บอลเปลืองเกินไปละทุกคน มาดิ ผมมาเพื่อน โอเคอุ้ย อุ้ย มาดิอุ้ย เขาเนี่ยเป็นซองควงนะทุกคนมาดิ เฮ้ย โอ้โหไอ้บอลเหลืออีกหนึ่งลูกว่ะทุกคน วงก็จะบีบแล้วนะ เอาเขาวิ่งหนี เอ้า โอ้โหตามไม่ทันทุกคน โอ้โหตามไม่ทัน ภารกิจนี้ก็จะหมดแล้วนะทุกคนโอ้โห เฮ้ยด้านหน้ามีรถทุกคนเราขี่ไปดักเขาได้นะ โอเค ดักได้แหละทุกคนแต่ขอพันยาก่อนนะ โอเค โอ้โหเนี่ยทุกคนเห็นปะมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นอย่างเงี้ยถ้าเราลากไปสุดมันจะวิ่งให้เราเองนะ โอเค โอ้โหทุกคนผมรู้สึกเร็วขึ้นมาทันทีเลยนะเห็นว่าเอ้ยนี่ไง ตรงต้นไม้นะทุกคน มาดิ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทุกคนผมเผลอกดวิ่งว่ะ เอาภารกิจหมด มาดิ โอเค โอ้โหทุกคนไม่มีเวลาแม้แต่จะเก็บไอวอลนะ เมื่อกี้ผมเผลอกดวิ่งไปทีนึงขอโทษทีนะครับผมทุกคน มือมันไปเองนะไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะผมพูดจริงเลยอันนี้ ผมไม่มีไอวอลทุกคน ตอนนี้เหลืออีกสี่คนนะเหมือนว่าเขาจะยิงกันตรงนั้นนั่นไง เฮ้ยติด top สามแล้วทุกคน โอ้โหติด top สามยังไงวะเนี่ย ตอนแรกนะผมคิดว่าติด top สิบผมก็โอเคแล้วนะ อันนี้ top สามเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนครับเขานั่งทำไมอ่ะ นี่ไง โอ้โหเต็มหัวนะ อีกคนนึง บนบ้านเลยครับทุกคนใช่แหละ จะยิงผมโดนไหมอุ้ยนั่นไงไม่น่าพูดเลยนะทุกคน โอ้ทุกคนตรงนี้ไม่ได้อยู่ในวงด้วยนะ อะไรครับเนี่ย โอเคผมต้องวิ่งไปฝั่งขวานะ น่าจะได้อยู่นะทุกคน โอเครอความสนใจเขาแป๊บนึงนะ ไปฝั่งขวาเขาน่าจะไม่มีมุมยิงนะผมว่า โอ้เขาไม่โผล่เลยทุกคนโอเคไปได้ปะ โอเคได้อยู่ทุกคน เอาเป้าไม่ล็อกโอ้โห มาดิอุ้ย เจ็บไหมน่ะทุกคน โอ้โหผมวิ่งไม่ได้ โอ้โหโคโน่เปิดไปแล้วด้วยนะ อยากไปเก็บไอ้วอลมากเลยทุกคน อุ้ยนั่นไงผมว่าละเสียงเท้ามาใกล้ๆนะ มาดิ โอ้โหไอ้วอลหมดแล้วทุกคนหมดทุกอย่างแล้วนะ อุ้ย โอ้โหระเบิด โอ้ทุกคนผมหมดแล้วเอ้ย ผมหมดหมดแล้วจริงๆนะทุกคน โอเคยืนวัดอย่างนี้เลยนะเหลี่ยมผมก็โอ้โหรั้วก็บังผมนิดเดียวเองดูดิ โอเค ยังพอถูไถได้นะทุกคน ฮะ มาเดี๋ยว มาดิก่อสี่จะแตกแล้วเนี่ยเอา โอเค โผล่มาไหมเพื่อน เฮ้ย มาดิ โอ้โห ถ้าผมมีไอ้วอนะทุกคน โอ้โหอีกทีเดียวเองอ่ะเขาเกาะสี่นะ โอ้โห แต่ผมทำเต็มที่แล้วทุกคนเสียดายนะแต่ก็ไม่เสียใจทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วนะนี่เป็นไงพูดเหมือนแบบ ใหญ่โตนะ <laughs> นี่ตาแรกเลยนะครับผมเออผมเล่นตาแรกเลยนะวันนี้เนี่ย โอเคก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เล่น Free Fire แบบสู้ชีวิตนะเกมนี้ <laughs> แค่นี้แหละทุกคนไปละฝนกำลังตกเลยนะเนี่ยผมอัดคลิปให้ทุกคนดูนะรักคนดูนะครับผมบอกก่อน